สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปสั่งอาหารนะครับวันนี้เราจะทำการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน GrabFood แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้แอปเป๋าตังในการจ่ายเงินเนาะเราจะเอาเงินในโครงการคนละครึ่งไปจ่ายโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ต้องมีสองแอปพลิเคชันเนาะก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็แอปพลิเคชัน GrabFood ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะของผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอแล้วก็จะสั่งให้ดูจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ต้องมีสองแอปอย่างที่ผมบอกแอปเป๋าตังและแอป GrabFood วิธีสั่งอาหารถ้าจะจ่ายด้วยแอปถ้าจะจ่ายด้วยโครงการคนละครึ่งท่านผู้ชมต้องกดเข้าไปที่เป๋าตังก่อนท่านผู้ชมจะเข้าไปสั่งอาหารที่แอปพลิเคชัน GrabFood เลยไม่ได้นะครับมันจะไม่มีหัวข้อให้ชำระด้วยโครงการคนละครึ่งเนาะต้องกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไป อ่าแล้วก็กดเข้าไปที่ G Wallet ทำเหมือนที่เราจะซื้อของที่ร้านค้านั่นเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็กดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งดูตามลูกศรไปเลยนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับจะมีแถบสีฟ้าที่เขียนว่า Food Delivery นี่นะครับท่านผู้ชมแตะเข้าไป นี่นะครับเขาก็จะมีหน้าให้เราสั่งอาหารนะครับสำหรับการสั่งอาหาร Delivery นี้สามารถสั่งได้ตั้งแต่หกโมงจนถึงสองทุ่มเนาะขณะนี้ก็เวลาใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วก็กดเข้าไปที่สั่งอาหารนี่นะครับดู กดเข้าไปที่รูปรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ เปิ้งอย่างนี้แล้วก็จะมีสองแพลตฟอร์มที่ผมบอก GrabFood แล้วก็ ไลน์ แมน วันนี้จะมานำเสนอเป็น GrabFood ก็กดเข้าไปที่ GrabFood พอกดเข้าไปที่ GrabFood แล้ว จากนั้นระบบเขาก็จะนำเรามาที่แอปพลิเคชัน GrabFood ที่เราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเราก็เลือกร้านที่เราจะสั่งอาหารนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนนะครับนี่ผมจะเลือกไปที่ร้านนี้นะครับสเต็ก แล้วก็เลือกเมนูที่เราจะสั่งนะครับ อ่าผมสั่งข้าวเปล่าหนึ่ง แล้วก็คะน้าหนึ่ง แล้วก็ต้มยำรวมหนึ่ง อ่าสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจากนั้นก็แตะไปที่แถบสีฟ้าๆเออแถบสีเขียวๆเนี่ยนะครับ แตะเข้าไป ค่าอาหารทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ค่าส่งสิบห้าบาทคือคนละครึ่งจะจ่ายได้แค่เฉพาะค่าอาหารนะครับท่านผู้ชมส่วนค่าส่งเราต้องควักเงินออกเองนะครับ โอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็แปลว่าคนละครึ่งเราออกเงินจากบัญชีจิวเวลของเราไปแปดสิบห้าบาทแล้วของโครงการอีกแปดสิบห้าบาทบวกกันแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ต้องมีเงินในจิวเวลด้วยเนาะมีเงินสองส่วนมีเงินในจิวเวลด้วยแล้วก็มีเงินสิบห้าบาทเพื่อที่จะจ่ายค่าส่งอาหารด้วยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดสั่งซื้อครับ นี่นะครับรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ่อรวมทั้งหมดสิบห้าบาทที่เราต้องจ่ายเงินสด อ่าจากนั้นกดสั่งซื้อ สั่งซื้อด้วยเงินสดโอเค จากนั้นระบุที่อยู่ที่เราต้องการจัดส่งนะครับที่ต้องการให้เขามาจัดส่ง ผมจะ ระบุของผมไปของใครของมันนะครับ ครั้งแรกก็ต้องระบุหน่อยนะครับ บันทึก กำลังดำเนินการครับ กรุณาชำระเงินภายในห้านาทีจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อ่า เราก็กดเข้าไปที่ที่เขาแจ้งเตือนมาเมื่อกี้ครับกดเลื่อนลงก็จะมีเป๋าตังเนี่ยนะครับเรากดเข้าไปปึ้ง กดเข้ามาที่เป๋าตังอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ G Wallet แล้วก็กดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็กดเข้าที่ Food อีกครั้งนะครับ Food Delivery เนี่ยกดเหมือนเดิมเหมือนตอนเราเข้ามาสั่งนะครับ ต้องกดหลายครั้งเนาะ นี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่รายการสั่งซื้อนะครับ นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเขาก็จะแจ้งมาเลยรอชำระเราก็กดเข้าไปที่ลูกศรตัวนี้ปึ้ง อ่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งเราก็กดเข้าไปที่ชำระเงิน อ่าจากนั้นกดกันเนี่ยนะครับคนละแปดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทคนละครึ่งก็ออกคนละแปดสิบห้าบาทออกจาก G Wallet เราไปแปดสิบห้าบาท แล้วก็คนละครึ่งออกให้อีกแปดสิบห้าก็รวมเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะเท่ากับค่าอาหารที่เราสั่ง ที่เราสั่งไป โอเคกดยืนยันการชำระเงิน ใส่รหัสผิด อ่า นี่นะครับทำการชำระ สำเร็จนะครับทำรายการสำเร็จโอเค กลับหน้าหลัก อ่าตอนนี้เราก็ รายการสั่งซื้อเราชำระเงินแล้วเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูหน่อย ชำระเงินแล้วนะครับรายการสั่งซื้อทีนี้เราไปดู ในหน้าของ Grab นะครับ เขาก็บอกว่าอย่าลืมชำระเงินในแอปโอเคชำระแล้วนะครับ อ่าก็จะมีให้ยกเลิกถ้าอยากยกเลิกนะครับแต่เราไม่ยกเลิกนะครับ ทีนี้เราก็มาติดตามรายการอาหารของเรานะครับ สั่งอาหารแล้วนี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับมาแล้วสถานะขึ้นเขียวแล้วนะครับ นี่คนขับก็มาแล้วครับท่านผู้ชม อย่าลืมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งโอ้เราอัปเดตไปแล้ว จากนั้นก็ส่งข้อความไปยังคนขับของคุณ โอเค ส่งไปเอา เขาขึ้นแจ้งเตือนอะไรมาก็กดไปก่อนนะครับ เพราะว่าสั่งครั้งแรก มันก็จะมีให้เรากดเยอะหน่อยเนาะ โอเค ทีนี้เราก็รออาหารมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกัน
สิบห้าบาทเนาะ จ่ายคนละครึ่ง ห้าบาท ห้าครับ
โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมสั่งอาหารมาเรียบร้อยนะครับสามอย่างก็ครบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จ่ายเงินสดให้กับค่าขนส่งของ Grab เองเนาะสิบห้า บาทไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันหน่อยนะครับในแอปเป๋าตังว่าเงินของเราได้ถูกหักไปเท่าไหร่นะครับ อ่าอัดหน้าจอก่อนนะ อ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เราจะไปดูประวัติการใช้สิทธิ์คนละครึ่งของเรา แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับจะมีคำว่าดูประวัติการใช้สิทธิ์คนละครึ่งกดเข้าไป นี่นะครับก็จะมีเลยนะครับว่าสิทธิ์คนละครึ่งแปดสิบห้าบาท G-Wallet แปดสิบห้าบาทนะครับรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เท่ากับค่าของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เป็นแค่นี้นะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ